สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนึ่งนะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ติดที่โรบินสันบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้หนึ่งจะพาไปชมรถนะคะที่เข้ามาจอดนะคะ ที่ ลานจอดรถนะคะ ทางด้านหลังโชว์รูมของเรานะคะว่ามีรุ่นรถอะไรของคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาจอดแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ารถทยอยเข้ามานะคะ ที่โชว์รูมของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่า เกือบเต็มเลยนะคะ ก็ของลูกค้าท่านใดนะคะ เดี๋ยวที่ปรึกษาการขายนะคะ ก็จะโทรไปแจ้งเพื่อให้คุณลูกค้านะคะ ได้ดูฤกษ์ดูยามนะคะ แล้วก็มารับรถที่โชว์รูมของเรา เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมกันก่อนนะคะว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่างที่เห็นบรรยากาศนะคะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมนะคะตรวจสอบนะคะความพร้อมของเจ้าตัวรถนะคะ ในการใช้งานบนท้องถนนนะคะ แล้วก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยนะคะ เพื่อที่บางทีเนาะลงรถแล้วฝนตกนะคะ จะได้ ใช้ร่มนะคะกันฝนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะหนึ่งพามาชมว่ามีรถรุ่นไหนที่จอดอยู่บ้างนะคะ ยังไงคุณลูกค้านะคะที่สอบถามถึงรถตัวเองมาแล้วยังไม่ถึงคิวนะคะ ก็ต้องบอกว่าเซลล์เนี่ยอยากขายมากๆเลยนะคะ แต่ว่า รถที่เข้ามาจอดนะคะ มันมีจำนวนเยอะค่ะ มีเยอะแต่ว่าก็มาอย่างละคันสองคันนะคะ ซึ่งก็คือว่าด้วยความที่ แต่ละรุ่นนะคะก็มีคิวในการที่สั่งจองเข้ามานะคะทำให้แบบว่ามันก็ตัดลดลงได้หนึ่งคิวสองคิวนะคะ ก็แต่ว่ารถเนี่ยมันก็ทยอยเข้ามาจริงๆค่ะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าโอ้โหเห็นรถมาเยอะมากเลยหนึ่งแล้วรถพี่ล่ะถึงหรือยังนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันใกล้แล้วนะคะ มันใกล้แล้วนะคะ รออีกนิดนึงนะคะ อันนี้หนึ่งจะพาชมนะคะว่า มันมีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ ที่เข้ามาที่ ที่ที่จอดอยู่นะคะ เพื่อที่แบบว่าบางท่านนะคะ อยากที่จะเข้ามาชมตัวจริงนะคะ มาชมสีจริงๆนะคะ เรานะคะจะได้ เข้ามาชมค่ะ จะได้เข้ามาดู ไปไหนแม็ก ฮะ ไปในเมือง โอเค เจ้าแม็ก อันนี้นะคะ วันนี้ พื้นที่ตกแต่งไม่ไม่มีรถแต่งใช่ไหม มี <laughs> อ่าเดี๋ยวก็จะมาแต่งให้ลูกค้านะคะ <laughs> อันนี้นะคะก็ รุ่นตัวสี่ประตูนะคะ แอล ดี เอ สีเทาโอเพกนะคะสำหรับใครอยากที่จะมาชมนะคะ เข้ามาชมได้นะคะ สีขาวมุกก็มีนะคะ ตัวสี่ประตูยกสูงค่ะ สำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ เกรดตัว Z ค่ะ ขายดีมากนะคะ แล้วก็คิวยาวมาก แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าของตัวเจ้าขาวมุกนี่ก็เข้ามาทยอยเข้ามาเยอะนะคะ รุ่นตัว Z ค่ะ อันนี้เป็นตัวแคปค่ะ Highlander สีเทานะคะ สีเทาโอเพกค่ะ พาชมดูนะคะว่าใครหมายปองรุ่นไหนไว้แล้วก็อยากจะมาดูตัวจริงนะคะ เข้ามาชมได้ค่ะ มีจอดอยู่ที่โชว์รูมค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นตัวสี่ประตูเกรด S นะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ คันที่จอดอยู่นี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คุณลูกค้า สีขาวค่ะ คันนี้ รุ่นก็จะเป็น X Series Speed นะคะ เป็นตัวรุ่นแคปค่ะ เผื่อใครที่จะชอบแนวสไตล์ที่แต่งมาจากโรงงานเลย ก็จะต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ X Series เขาก็จะมีอ่าสองสีนะคะ มีขาวกับดำค่ะสำหรับตัวเตี้ย แล้วก็ถ้าเป็นตัวยกสูงก็จะมีขาวมุกกับดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัว แซด พี นะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นเกียร์อะไร แซด พี เกียร์ธรรมดานะคะ มีให้ชมตัวสี่ประตู ตัวนี้กับตัว M เนี่ยก็สำหรับหน้าตาของเขานะคะ ก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นแฝดกัน บางทีดูเผินๆก็ดูผิดนะคะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวเกรดตัว Z นะคะ ตัว Z นี่เข้ามาเยอะค่ะลูกค้า แล้วก็มีสีดำด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเห็นสีจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัวรุ่น แอล ดี เอ นะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ รุ่นนี้มีให้ลูกค้าเลือกสามสีนะคะ ก็จะมีขาวธรรมดาค่ะ สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำนะคะ เกรดตัวนี้ก็ต้องบอกว่าคุณลูกค้านะคะ ก็จะได้ฟงไฟอะไรที่เหมือนกันกับตัวเกรด Z เลยนะคะ แตกต่างกันที่ออปชันในส่วนของตัวเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะผ้าเนาะรุ่นตัว แอล ดี เอ ส่วนเกรด Z เนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะหนังค่ะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ ที่ตัว Z จะมีเพิ่มมากขึ้นกับกว่าเจ้าตัว แอล ดี เอ ค่ะ คุณลูกค้าก็ลองเข้ามาชมได้นะคะ มีรถหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ไปไหนกัน
ไปไปรับไอ้น้องเอารถไปในเมืองครับ
อ๋อ น้องช่างนะคะ <laughs> อยู่ด้วยกันก็สนิทกันค่ะ นี่พาชมอีกนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นแบบว่าลูกค้าสั่งแต่งมานะคะ พร้อมแต่งแบบนี้นะคะ เราก็มีให้คุณลูกค้านะคะกับตัวโปรโมชั่นนะคะ จัดตกแต่งให้พร้อมใช้งานเลย ใครอยากได้แบบนี้นะคะก็ จัดได้เลยค่ะสำหรับตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ซึ่งก็คือโดยปกติแล้วเขาจะเป็นตัวล้อกระทะแต่ว่านี้ก็เปลี่ยนตัวล้อนะคะ ให้ดูแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูซิ่งให้ใช้งานแบบว่าดูสวยๆอ่ะไม่ใช่ตัว S สิ ตัวนี้เป็นตัว แอล ดี เอ พูดผิด เห็นไฟนี่นะคะ ไฟ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ <laughs> เป็นตัว แอล ดี เอ นะคะ ตัวนี้ คันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นคุณแม็กนะคะ ติด กรอบป้ายทะเบียนอยู่ ติดป้ายแดงอยู่ นี่ก็จะเป็นตัว V-Cross นะคะ V-Cross สี่คูณสี่เกรดตัว Z นะคะสำหรับตัว V-Cross ใครอยากได้แบบเกรด Z นะคะ นี่เลยสีดำ นี่ก็ V-Cross สีส้ม จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายรุ่นนะคะ สนใจรุ่นไหนก็เข้ามาชมได้นะคะ ตอนนี้รถก็มีเยอะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทยอยเอาไปตกแต่งให้ลูกค้าตามฤกษ์ที่ลูกค้าแจ้งมา แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่รอรถอยู่นะคะ ก็ยังไงก็เอออยากให้แบบรอนิดนึงนะคะ ยังไงรถทยอยเข้ามาแล้วตอนนี้อัตราการผลิตก็เหมือนจะเร่งการผลิตให้ให้รถเนี่ยเข้ามาที่โชว์รูมทยอยเข้า มาคือแบบเซลล์อยากขายเนาะแต่ลูกค้าก็แบบว่า อยากใช้งานแล้วนะคะ <laughs> ยังไงก็ รอนิดนึงนะคะ เซลล์ก็ไม่รู้ว่าจะแบบว่าจะบอกคุณลูกค้าว่ายังไงนะคะ แต่ก็อยากขายอยากที่จะดูแลแล้วก็บริการนะคะสำหรับคลิปนี้หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ท่านใดที่อยากเข้ามาชมตอนนี้ก็เข้ามาชมที่โชว์รูมได้นะคะ แล้วก็วันนี้หนึ่งจะไปออกบูธนะคะ อยู่ที่บิ๊กซีนะคะ เจอกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ